สวัสดีครับกระบะเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Revo นะครับ Revo ตัวนี้ได้ตัวหน้าหล่อนะครับ หน้าหล่อเหมือนตัวยกสูงเลยนะครับ เหมือนกันสเปคเดียวกันนะครับ กระจังหน้าเหมือนกันจะเป็นตัวไฟหน้าอ่าเรียกว่าไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับหรือหน้าหล่อ Rocco นั่นเองนะครับ ตัวนี้เรียกว่าสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ มาจากหน่วยงานนะครับ ของ ที ซี Car Solution นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้นะครับคันนี้ผมบอกเลยนะครับ สภาพค่อนข้างเรียกว่าก็ค่อนข้างใหม่เลยนะครับเพิ่งเข้านะครับ เอกสารอยู่ครบถูกต้องนะครับ นี่แปะไว้หน้ารถเลยนะครับ แปะว่าขายแล้วขายให้เรานะครับ นี่เห็นไหมเราออกก่อนปุ๊บอ่าขายแล้วนะครับ คันนี้นะครับร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ไฟหน้า multi ไฟตัดหมอกมีให้ครบๆนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ข้อดีนี้กระจกก็บอกเลยว่ารถสภาพเดิมนะครับ กระจกสภาพเดิม หลังคนหลังคาได้สภาพเดิมสวยเลยนะครับ หูจับก็เป็นตัวโครเมียมนะครับอ่า เบาะเป็นเบาะผ้าสภาพใหม่เอี่ยมกริบนะครับเบาะผ้าสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ หัวนหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับเกียร์ออโต้นะครับด้านในดีไซน์มาเรียกว่าสวยเลยนะครับ กล่อง cool box มีให้นะครับอ่า คู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับ เอกสารอยู่ครบนะครับภาษีพรบนะครับเดี๋ยวเป้ต่อให้ฟรีนะครับ ปีแรกต่อให้ฟรีนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ คันนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่าโครงสร้างเนี่ยเดิมนะครับ แกะให้ดูไม่ตรงเป็นอาร์คนะครับสปอตเดิมเห็นไหมครับ เดิมๆชัดๆเลยนะครับอ่า สภาพเดิมสวยนะครับเม็ดอาร์คเดิมแท้ชัดทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับ สนใจ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ส่วนต่อไปเดี๋ยวดูกันนะครับแคลิบอยนะครับก็ค่อนข้างใหม่นะครับค่อนข้างใหม่เลย เข้ามา สอง คันนะครับ เข้ามา สอง คันนะครับ ใครสนใจนะครับ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ขอดูตะคงตะเข็บไม่ลงไม่ตาหน่อยนะครับ ไล่ตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับอ่ารถเพิ่งเข้านะครับ สภาพคือแรกรับเลยนะครับ ซี อาร์ ซี แอล นะครับนี่อยู่ครบนะครับ ตะเข็บเดิมไม่มีชนนะครับ ตะเข็บเดิมไม่มีชนนะครับ นี่สภาพสวยนะครับอ่า คันนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่ารถเนี่ยก็เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามานะครับปึ๊บ อ่า ช่วงล่างเป็นยังไงนะครับกันชนท้ายไม่มีให้นะครับ เจ้าของเก่าก็ไม่ได้ใส่มาให้นะครับยางอะไหล่เดิมท่อเดิมนะครับ แหนบห้าบรรทุกได้ก็เป็นตันนะครับ สภาพก็คือสวยเลยนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกจะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนแดงใสไม่แตกไม่ร้าวนะครับ คันนี้นะครับก็สภาพโดยรวมนะรถอ่ะบอกผมบอกเลยว่าอาจจะมีเบียดมาบ้างเบียดนะ แต่ว่าไม่ได้ชนนะครับ ก็ถ้าเห็นนะก็มีตำหนิก็นี่นะครับอ่ะนี่ครับตำหนิรอยเบียดนะ อันนี้จะเก็บสีให้นะครับถ้าเก็บสีนะครับอ่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีผลอะไรนะครับ โครงสร้างหลักสภาพรถเนี่ยเดิมนะครับ ยางก็ใหม่นะครับ นี่ชัสซีเห็นไหมครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับอ่าอันนี้พวกคราบขี้ฝุ่นขี้โคลนนะครับ ล้างออกนะรถยังไม่ล้างสปานะครับ ยางปียี่สิบสี่เพิ่งเปลี่ยนยางมาด้วยนะครับยางได้ปียี่สิบสี่นะครับยางประมาณเกือบสองหมื่นนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วคุ้มๆนะครับ โครงสร้างรับประกันเลยรถเดิมนะครับ ไมล์อยู่ประมาณ แปดหมื่นกว่าโลนะครับ ไมล์แปดหมื่นกว่าโลนะครับอ่า เกียร์ออโต้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีให้ครบนะครับ บลูทูธบลูทูธมีให้ครบ โครงสร้างด้านในนะครับ สภาพเรียกว่าสวยเลยหัวน็อตเดิม ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเห็นไหมครับอ่าหัวน็อตเดิมนะครับ เดิมๆนะครับอ่าสภาพเดิมนะอ่า สภาพเดิมสวยเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอาร์คเดิมนะครับอ่าสภาพสวยเดิมนะครับ อันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ตัวถังโครงสร้างนับแกะดูนะครับรถไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ นี่สภาพเดิมไม่ลงไม่แรงอยู่ครบนะครับ ไม่แรงอยู่ครบนะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับย้ำเลยไม่มีน้ำท่วมนะครับรถหน่วยงานนะครับประวัติศูนย์แท้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมขายรถหน่วยงานส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัญหาน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อ่า แล้วดูเมนูเม็ดอาร์คสปอตเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่เม็ดอาร์คโครงสร้างไหมครับ ทุกเม็ดทุกจุดเดิมๆเม็ดอาร์คแท้แสดงว่าคันนี้ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ คุ้มๆนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงหน้าก่อนปึ๊บเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวขอดูออปชันด้านในหน่อยนะครับ ระบบไฟใช้ได้งานใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคสตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับ เอฟ เอ็ม อ่าเครื่องส่งเสียงดังปกติเลยนะครับ โอเคนะครับ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ บี มีให้ครบแบบนี้นะครับ แอร์อนาล็อกนะครับ นี่แอร์ก็สภาพดีเลยนะครับรถสภาพสวยนะครับอ่าสภาพสวยเลยนะครับ Airbag on ปกตินะครับ นาฬิกาดิจิตอลบอกเวลามีให้ครบนะครับกระจกมองหลังนะครับ ไฟ ใช้งานได้นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มนะครับ คุ้มเลย ไมล์แปดหมื่นสามพันโลเท่านั้นนะครับ ประวัติศูนย์ป้ายศูนย์เข้าศูนย์ยังอยู่เลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็เข้าที่บีคลิกเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ มาแล้วนะครับ ตามประวัติเลยนะครับอ่า แล้วที่มาที่ไปรถแบบตรวจสอบได้แบบนี้นะครับน่าซื้อนะครับน่าซื้อนะครับ เรียกว่ามาครับใครจะมีใครเอารถหน่วยงานมานะครับ ผู้จัดการผู้จัดการจะเอามาขายบอกไปได้เลยนะครับ ไปรับซื้อนะครับ ไปรับซื้อนะครับ หรือจะเอารถมา turn ก็ได้เหมือนกันเอาฟอร์ดเอามิซูไททงไททันอะไรเอามาเลยนะครับ ไปรับ turn เหมือนกัน เอาดูด้านในบ้างนะครับ ด้านในนะครับ ให้ดูตรงไหนบ้างนะครับ แผ่นเพจนะครับ ปีสิบเก้าเดือนสิงหาไหมครับ แผ่นเพจตรงเป๊ะนะครับ นี่สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมมกอยู่ครบนะครับ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีลเดิมสภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะครับอ่าสภาพเดิมสวยเลยคานหน้าต่างๆเดิมนะครับนี่คานหน้าต่างๆสภาพเดิมนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อนะครับ ฝาต่างๆเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับหัวน็อตเดิมนะครับนี่เดิมๆ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับ สภาพเดิมนะครับตาปงตาปั๊มอยู่ครบแบบนี้นะครับอ่ะสวยนะครับย้ำว่าสวยเลยนะครับน่าสนใจคันนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าหมื่น มีเลือกสองคันนะครับอ่าสภาพนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทั้งนั้นนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับกระบะนะครับ Smart Cab เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยหน้าหล่อแบบนี้นะครับ Z Edition นะครับไมล์แปดหมื่นโลเท่านั้นนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย นะครับถ้าบอกเลยว่าแบบเต็มๆนะครับอันนี้คือแบบว่ารวมพวกอ่าประคงประกันนะครับรวมประกันชีวิตรวมทุกอย่างเลยนะครับประมาณ หกพันเก้าร้อย นะครับผมบอกเลยนะ ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับถ้ามีเครดิตอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับอ่าบอกให้หมดข้อมูลนะครับไม่มีกักเลยนะครับใครสนใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับรับประกันเลยรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอคันนี้เดี๋ยวรอไปร้านสปาเก็บรายละเอียดให้นะครับก็มีริ้วรอยการใช้งานปกตินะครับก็มีตำหนิตามที่เห็นเลยนะครับก็บอกเลยเราขายรถสภาพเกรด A รถเดิมนะครับไม่มีชนหนักต่อต่อรถหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้นใครสนใจกระบะสวยเกรด A ติดต่อหาไปได้นะครับอยากได้กระบะนึกถึงเป้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ